สวัสดีครับ ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้ก็พามาหัวไร่ไปนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมากับหมอออมสินนะครับ มาเก็บสมุนไพรครับพี่น้องครับ
เก็บผักสะเดา
มาเก็บผักสะเดาพร้อมครับ มื้อนี้พามาชมสมุนไพรบำรุงร่างกาย เป็นสมุนไพรกระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาชม
พญารากหอม
พญารากหอมครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพญารากหอมครับ พญารากหอมครับพี่น้องครับ นี่ครับ พญารากหอมหรือว่าตำยานตัวเมียนะครับ เขาเป็นตัวเมียครับ ตัวผู้ก็คือต้นหมูต้นหมานะครับ อันนี้คือตัวเมีย ตัวเมียเขาจะมีเอกลักษณ์ใบลายๆ สินะครับ ใบของเขาจะสวยลายสวยงามนะครับ นี่ตัวเมียครับ เป็นรากหอมนะครับ ขุดบ่ฮะ พี่น้องเต็มเลยครับ ตัวเมียครับ เขาจะมีรากเล็กกว่าต้นหมูต้นหมานะครับ ตำยันตัวเมีย ตัวผู้ก็คือต้นหมูต้นหมานะครับ อันนี้ตัวเมียครับ พญารากหอมครับพี่น้องครับ รากเขาหอมครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง กระตุ้นกำหนัด เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงหัวใจนะครับ ที่ขุดเอาไปซ้ำไปเฮ็ดยาครับพี่น้องครับ ในช่วงฤดูแล้งครับ ดินแข็งครับพี่น้องครับ อยู่โพนหัวนาครับพี่น้องครับ ดินแข็งครับ ตำยานตัวเมียหรือว่าพญารากหอมนะครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่บำรุงกำลังกระตุ้นกำหนัดได้ดีมากๆ เลยครับพี่น้องครับ หมอออมสินเพิ่นบอกไว้จั่งซั้นครับพี่น้องครับ ตำยานตัวเมียนี่ครับ ใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้านะครับ เอาไปซ้ำครับ นี่ครับ เอาไปซ้ำใส่ดินเลยนะครับ นี่ครับ ดินโพนครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อหมอออมสินเข้ามานะครับเด้อพี่น้องครับ เพิ่นซ้ำไว้หลายอยู่ครับ เป็นดินโพนครับ รากของเขาจะหอมนะครับ พี่น้องครับ เขาเป็นตัวเมีย <coughs> ชื่อของเขาก็คือพญารากหอมครับ เป็นสมุนไพรที่พบเห็นได้หน่อยอยู่ครับพี่น้อง ตำยันตัวเมียครับ บางบริเวณกะบ่ค่อยพบเห็นเขานะครับ นี่ครับ ดินโพนครับพี่น้อง เป็นก้อนเลยครับ ฤดูแล้งครับ พญารากหอมครับ นี่ครับ รากของเขา กลิ่นหอมครับ หอมพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า ก็พามาขุดสมุนไพรรากหอมครับพี่น้องครับ พญารากหอมครับ ตำยันตัวเมียนะครับ เป็นสมุนไพรที่บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกาย กระตุ้นกำหนัดได้ดีมากๆ นะครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า สวัสดีครับ